ครับมาลุ้นไปนำกันครับผมเห็ดหัวเชื้อตีนเห็ดนะครับเนาะจุลินทรีย์ตีนเห็ดนะครับเนาะเอาไว้ลด อ่า มักเป็น กองขี้เลื่อยโอ้ยขาวหมดเลยครับพี่น้องเห็นบ่นี่ อันนี้เพิ่นเป็นนะครับเด็กเป็นจาวเป็นจาวนะครับคือเพิ่นเป็นหัวเชื้อเลยนะครับพี่น้องเอ้ย เป็นจุลินทรีย์เลยครับพี่น้องอันนี้เอาไปใส่ อ่ามักเนาะครับเนาะมักขี้เลื่อยนะครับเนาะ เอาไปรดต้นไม้ก็ได้นะครับน้ำรดต้นไม้ก็ น้ำสิบซี น้ำอันสิบลิตรเนาะครับพี่น้องน้ำสิบลิตรต่อแก้วหนึ่งเฮานี่แหละครับพี่น้องเอ้ย แก้วกินน้ำเฮานี่แหละครับพี่น้องเอ้ยให้สังเกตเบิ่งนะครับเดี๋ยว ผมสิค้นให้เบิ่งเนาะครับเนาะเห็นบ่ครับนี่ขาวๆนี่เพิ่นเป็นจุลินทรีย์แหละครับพี่น้องเอ้ย อันนี้เอาไปมักหยังได้ดีเบิดครับเอาไปมักกันใบขี้เหงื่อ อ่าใบตองแห้งก็ได้เบิดได้ครับพี่น้องเฮ็ดเป็นปุ๋ยก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นมีส่วนผสมของอัน อ่าจุลินทรีย์อันน้ำหมักหน่อกล้วยเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง อันน้ำหมักหน่อกล้วยก็มีสรรพคุณอันที่มัก ทำให้ดินร่วนซุยนะครับพี่น้องเอ้ย มักอันถ้าเป็นปุ๋ยมักได้นะครับเอ้ยอันจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับพี่น้องเอ้ยผมก็เอาลงไปผสมน้ำครับเนาะครับเนาะอันนี้เนาะ มีส่วนผสมอย่างนี้ที่ผมหมักอ่าน้ำหมักตีนเห็ดนี่ครับพี่น้อง อ่าตีนเห็ดที่ผมเก็บขึ้นมานะครับที่ผมปลูกเก็บปลูกเห็ดขายนะครับพี่น้องตีนเห็ดหนึ่งกิโล กะ ตีนเห็ดบอกไม่ผิดครับตีนเห็ดสามกิโล กากน้ำตาลหนึ่งกิโลหัวเชื้อ อ่า หน่อกล้วย จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ใส่จักเครื่องลิตรเนาะครับพี่น้อง มันก็สิเป็นอย่างนี้แหละครับเป็นสปอร์เป็นเชื้อราขาวขึ้นมานะครับเห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ อันนี้คือเป็นเรียบร้อยครับเอาไปมักเลยครับเนี่ยเอาไปรดต้นไม้ก็งามนะครับบ่ได้แม่นแต่ว่าอ่าไปมักขี้เลื่อยเนาะครับเนาะหลายๆอย่างที่ทำให้ดินร่วนซุยนะครับเนาะ กะส่วนผสมกะถือเอาไปเอาไปใส่นะอัตราส่วนก็คือน้ำสิบลิตรนะครับบัวใหญ่เฮานะครับพี่น้องแก้วหนึ่งนะครับเนาะ ตักเอาเลยครับข้นๆจังซี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ครับผมสิคนให้ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง อะไรครับเพิ่นเป็นจุลินทรีย์แหละครับขาวแหละครับพี่น้องอาทิตย์นี่แหละคิดว่าประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะครับพี่น้องมันเป็นแหละครับพี่น้องเป็นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เอาไปรดต้นไม้เห็นบ่ครับผมเอาไปใส่ต้นกล้วยผมงามออกหมากออกดกอันนี้ผมปลูกเห็ดเนาะครับอันนี้ ปลูกเห็ดตับเต่านะครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ผมก็เอา ใส่น้ำบัวนี่แหละครับพี่น้องบัวรดตามแถวนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย มองดูครับต้นบักมี่ผมนะหรือต้นขนุนนะครับพี่น้องเอ้ย ให้สังเกตเบิ่งเนาะครับพี่น้อง งามขนาดนะครับพี่น้อง อันนี้ทำให้ดินร่วนซุยนะครับพี่น้อง แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ลองเพราะว่าผมลองแต่อ่าหมักขี้เลื่อยแล้วก็ใส่ทางดินเนาะครับพี่น้อง ผมยังบ่ได้ลองอันพ่นเนาะครับเนาะเพราะว่าอันนี้ของผมทำเองเนาะครับเนาะบ่ได้มี สูตรอ่าเกษตรอินทรีย์นะครับ ปลอดสารพิษบ่ได้ตายโตนะครับพี่น้อง ที่ผมถ่ายทำหรือทำให้ดูหลายๆอย่างกับบ่ได้ตายโตนะครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับพี่น้องทำอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะอันนี้ก็บ่ได้ซื้อได้หาครับเวลาคันอ่า ตัดตีนเห็ดนะครับพี่น้อง ตัดตีนเห็ดกับสามกิโลครับตัดเรียบร้อยแล้วก็เอากากน้ำตาลใส่เนาะครับเนาะหนึ่งโลนะครับเนาะหัวอ่าหัวเสืออันอ่าหนอกล้วยนะครับเนาะจุลินทรีย์หนอกล้วยนะครับมันอ่าครึ่งครึ่งกิโลนะครับเนาะติดเอาก็ได้ครับพี่น้องเอ้ย เอามาเทใส่เลยครับใส่น้ำมันเต็มเลยครับใส่น้ำให้มันเต็มหลังอ่า อันตีนเห็ดเนาะครับพี่น้องมันก็ได้ปริมาณส่ำนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย อันนี้เอาไปใส่ได้แหละครับบัดนี้เป็นได้แหละครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้มีสรรพคุณดีมากเลยครับตัวนี้ โอ้บ่ให้เว้าแล้วครับกับการหมักการหมักหมมหรือการอ่าทำให้ดินร่วนซุยนี่ยกให้เพิ่นที่เป็นที่หนึ่งเลยครับบัดนี้ บ่ได้แม่นผมเว้าได้ครับพี่น้องเอ้ย การหมักเรือไปรถ <coughs> ลาดจังซี่ครับพี่น้องจังซี่แล้วนี่โค่นต้นไม้จังซี่รอบข้างโค่นต้นไม้จังซี่ครับพี่น้องเอ้ยเพื่อจะให้ดินร่วนซุยเนาะครับเนาะเฮ็ดให้งามพืชพันธุ์งามต้นกล้วยก็ออกหมากออกดกครับเพิ่นบอกกล้วยตานี่ออกครับจุปุ๊เห็นบ่ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมวิดีโอผมวิดีโอนี้ก็ซ้ำนี่นะครับเนาะสวัสดีครับ